สำหรับ คลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการอุด อุดไม้นะครับ ไม้ที่เป็นรูนะครับ ที่เป็นรูไม้แต่ละแผ่น ที่เราได้มามันจะไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางแผ่นก็อาจจะมีรอยแตกบ้างนะครับ เป็นรูบ้างนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับว่าเขาจะจะใช้อะไรอุดนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับ วิธีการอุด สำหรับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นไม้จามจุรีนะครับ ก็กว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆเกินเมตรครึ่งครับ สำหรับของผมนี่ถ้าเป็นรอยแตก เล็กๆนี้ผมจะใช้ขี้เลื่อยนะครับ ผสมกาวนะครับ กาวลาเท็กซ์ อุดเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารอยเล็กๆ แต่ถ้าเป็นรอยใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นรอยแตกใหญ่มากเลยครับ ผมใช้แผ่นไม้จามจุรีนะครับ แผ่นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ ที่มีอยู่นะครับ อุดเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะใช้เราเตอร์นะครับ เดินก่อนนะครับ แล้วก็ตัดไม้แผ่นเข้ามาทาบ ทาบแล้วเราเตอร์เดินออกแล้วก็ใช้กาวอัดเข้าไปนะครับ มีอยู่ สองสาม แผลนะครับสำหรับแผ่นนี้ บางเจ้าเขาก็อาจจะใช้น้ำยาเรซินหรือว่า เป็นพวก บางทีก็ใช้ปูนก็ได้นะครับ ปูนซีเมนต์ แล้วแต่ช่างนะครับที่ชอบแล้วแต่เจ้าของเขาอยากได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ขี้เลื่อยนะครับ เพราะรอยไม่ใหญ่นะครับ ขี้เลื่อยหยอดเสร็จแล้วก็เอากาวร้อนหยอดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้อมนะครับ สำหรับแผ่นนี้แผ่นใหญ่เลยนะครับ ไม้จามจุรีนะครับ ยาวประมาณสามเมตรกว่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แผ่นนี้ยังไม่เสร็จนะครับ สำหรับแผ่นนี้ยังไม่เสร็จ ผมจะให้ดูรอยแตกนะครับ รอยแตกใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการอุดนะครับ เราจะใช้ แผ่นไม้ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ อุด แต่ว่าผมจะไม่อุดแบบ แบบเดิมนะครับ ผมจะอุด อุดตามรอยแตกเลยนะครับ ให้เป็นลักษณะใกล้เคียงกับธรรมชาติเลยนะครับ ถ้าอุดแบบแบบที่ตัวที่แล้วนี่ก็จะเป็น ก็จะเป็นแหลมๆรูปทรงตามที่เรา ที่เราจะจะตัดออกมานะครับ แต่ตัวนี้จะใช้เราเตอร์เดินให้ ให้ได้ใกล้เคียงใกล้เคียงกับรอยแตกมากที่สุดแล้วครับ อุดให้เข้ารูปนะครับ แต่ถ้าบางบางเจ้านี่ถ้าเขาอยากได้ น้ำยาเรซินใช้น้ำยาเรซินหล่อก็ได้นะครับ แบบนี้จะสวยนะครับ แต่นี่เจ้าของเขาไม่อยากได้นะครับ ผมก็จะใช้ไม้แผ่นที่มีอยู่นะครับ ไม้ชนิดเดียวกันนี่อุดเข้าไปนะครับ สีออกมาก็จะได้คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวติดตามได้ครับ ตอนนี้ก็ กบใสส่วนเกินออกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการ โป๊ขอบที่มัน เป็นร่องนะครับที่มันไม่สนิท ด้วยขี้เลื่อยผสมกาวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รอการขัดละเอียดและทำสีต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ